ครับผมจีฮะจากแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ คลิปนี้มารีวิวเจ้านี่ครับเฮอริอันนี้เฮอริคอชื่ออะไรไม่แน่ใจ เป็นอาจารย์ของอูซบนะครับ ตัวนี้ครับผมได้มือสองมานะ นี่ครับ สำหรับตัวนี้ครับมีหนึ่ง สอง สาม สี่ครับ พอถอดหัวออกได้นะ นี่ครับ การลงสีอันนี้ไม่ค่อยมีอะไรครับ เพราะว่าเขาเป็นเหมือนใส่ชุดเกราะมันก็เลยไม่เห็นว่าด้านในเขาเป็นยังไงนะครับ แต่รายละเอียดเนี่ยก็ถือว่าทำมาได้ดีนะ ตัวใหญ่หนักๆนะครับ ลักษณะเหมือนชุดชุดแบบแมลงนะ ชุดเกราะแมลงนะครับนี่ อ่า ในส่วนของตาปั๊มนะ ตาปั๊มก็อยู่ตรงผ้าคลุมนะครับ ตรงนี้ ผ้าคลุมนะ นี่ครับ ใหญ่นะหนักด้วยนะครับ เป็นอาจารย์ของอุซปุนนะ ส่วนตัว เสาใช่ไหม เขียนว่า D dog นะครับ D dog แล้วก็จะลิงก์กับตัวนี้หรือเปล่าอ่าลิงก์กันเห็นไหมครับ นี่ นี่ครับ ก็ถือว่าเป็นอาจารย์ คนมีนะครับของอุซบนะครับเอาไว้ตั้งเล่นได้ครับ เอาละครับเดี๋ยวลองไปตั้งไฟสวยๆดูครับว่าจะสวยแค่ไหนครับ ไป เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ